ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญพันตำรวจเอกวันชัย อิทธิฤทธิ์สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเพิ่มวิทยาเรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไปนะครับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเพิ่มวิทยาครับ
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณถวิลประมวลนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเพิ่มวิทยาครับ
ลำดับถัดไปนะครับศิษย์เก่าโรงเรียนเพิ่มวิทยารุ่นพ.ศ. 2515 ครับ
ลำดับต่อไป สมาคมวิชาชีพวิทยุโทรทัศน์ภาคตะวันตก เชิญครับ
ลำดับถัดไปนะครับคุณอภิรักษ์ชัยชนะปัญญารชุนโฆษกพรรคยุทธศาสตร์ชาติครับ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ลำดับถัดไปนะครับผู้อำนวยการเปรมิกาเปรมสุขดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมณีลอยพร้อมด้วย รองณัชชาคุ้มเงินรองผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งแฝก ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณนันทนันธนกิจธนานันท์และคุณธนิตบุญพระธรรมครับ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ลำดับถัดไปนะครับท่านรองผู้อำนวยการทัตพรศรีมา รองผู้อำนวยการโรงเรียนสิริธรราชวิทยาลัยครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญร้านสมศักดิ์ โภชนาครับเรียนเชิญครับ
ลำดับถัดไปนะครับผู้อำนวยการปานิสราอ่อนเที่ยงผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังเย็นครับขอเรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณชูนิตพรฉายา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครชัยศรีเชิญครับ
ลำดับถัดไปนะครับ คุณวราพรโคตรพันธ์บริษัท EIP ไทยซิสจำกัด
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณวรวี ชาติ วิระภูรี อาจารย์สอนนวดหน้าความงามระดับประเทศ และดร.ทยานันท์ณภัทรธิระชาญชัย เอเชิญครับ